เครื่องเศร้าหมองของจิตอย่างหยาบอย่างกลางและอย่างละเอียด พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบของทองก็คือดินร่วนทรายก้อนกรวดและกระเบื้องมีอยู่ คนล้างฝุ่นหรือลูกมือของเขา เกลี่ยทองนั้นเทลงไปในรางน้ำ แล้วล้างซ้ำๆเมื่อล้างเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบจนหมดสิ้นไปแล้ว ทองยังคงมีเครื่องเศร้าหมองอย่างกลาง คือก้อนกรวดอย่างละเอียด ทรายอย่างหยาบ คนล้างฝุ่นหรือลูกมือของเขาย่อมล้างทองนั้นซ้ำๆล้างอีกจนหมด เมื่อล้างเครื่องเศร้าหมองอย่างกลางจนหมดไปสิ้นไปแล้ว ทองยังคงมีเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดคือทรายอย่างละเอียดและสะเก็ดกระลำพัก คนล้างฝุ่นหรือลูกมือของเขา ย่อมล้างทองนั้น ซ้ำๆล้างอีกจนหมด เมื่อล้างเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดจนหมดไปสิ้นไปแล้ว คราวนี้ ยังคงเหลือผงทอง ช่างทองหรือลูกมือของเขา ใส่ทองลงในเบ้าหลอมแล้วสูบลมซ้ำๆ สูบจนได้ที่ แต่ทองยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันยังไม่หายกระด้าง ยังมีเนื้อไม่อ่อน ไม่ควรแก่การงานไม่ผุดผ่อง ยังมีเนื้อร่วนไม่เหมาะแก่การกระทำของช่างทอง ทองถ้าจะไปขึ้นรูปถ้าเนื้อร่วนมันก็เหมือนถ้าใครเคย ปั้นดินเหนียวนะถ้าดินเหนียวเนื้อมันร่วนมันก็ไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ ก็ลักษณะเดียวกัน ทีนี้ทำอย่างไรพระองค์ก็ตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ ในสมัยที่ช่างทองหรือลูกมือของเขา สูบลมซ้ำๆสูบจนได้ที่ ทองย่อมเป็นเนื้อเดียวกัน หายกระด้างมีเนื้ออ่อน ควรแก่การงาน มีความผุดผ่อง เนื้อไม่ร่วน และเหมาะแก่การกระทำของช่างทอง เขาปรารถนาจะทำเครื่องประดับชนิดใดๆคือ แหวนทองตุ้มหูสร้อยคอหรือสุวรรณมาลาก็ตามก็ย่อมสำเร็จตามความประสงค์ เรานึกถึงภาพทองไม่ออกเรานึกถึงเวลาเราปั้นดินเหนียวก็ได้ ถ้าดินถ้ามันไม่เหนียวพอมันก็ปั้นเป็นก้อนไม่ได้ หรือถ้ามันแห้งเกินไปหรือเนื้อมันร่วนเกินไปมันก็แตกง่ายก็คงน่าจะลักษณะเดียวกัน พิธีการของช่างทองก็คือต้องสูบ หลอมไปเรื่อยๆ จนมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันจนหายกระด้าง เนื้ออ่อนและควรแก่การงาน จากนั้นพระองค์ก็กล่าวกับภิกษุต่อไปอีกว่าภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุผู้ประกอบอธิจิตเนืองๆยังมีเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบอยู่คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต อันนี้คือเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบ ภิกษุ ผู้มีสัญชาติเป็นคนฉลาด ย่อมละย่อมบรรเทาเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบแห่งใจของตนนั้นเสีย ทำให้สิ้นไปทำให้ไม่มีเหลือ เมื่อละเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบได้เด็ดขาดแล้วทำให้สิ้นไปได้แล้ว ภิกษุผู้ประกอบอธิจิตเนืองๆยังคงมีเครื่องเศร้าหมองอย่างกลางอยู่ คือความคิดนึกในทางกาม ความคิดนึกในทางพยาบาท ความคิดนึกในทางเบียดเบียน ภิกษุผู้มีสัญชาติเป็นคนฉลาด ย่อมละย่อมบรรเทา เครื่องเศร้าหมองอย่างกลางแห่งใจของตนนั้นเสีย ทำให้สิ้นไปทำให้ไม่มีเหลือ เครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบคือกายวาจาใจที่ทุจริต ดังนั้นใครยังละไม่ได้ก็ให้รู้เถอะว่าอันนี้คือของหยาบสุดแล้ว นะเราต้องละให้ได้ จากนั้นถ้าเราละได้ก็เหลือเครื่องเศร้าหมองอย่างกลางคือ ความคิดนึกในทางกามความคิดนึกในทางพยาบาทความคิดนึกในทางเบียดเบียน หรือศัพท์บาลีว่ากามวิตกพยาบาทวิตกและวิหิงสาวิตก ทีนี้เมื่อละเครื่องเศร้าหมองอย่างกลางไปแล้ว อะไรคืออย่างละเอียด นะเมื่อละเครื่องเศร้าหมองอย่างกลางได้เด็ดขาดแล้วทำให้สิ้นไปได้แล้ว ภิกษุผู้ประกอบอธิจิตเนืองๆยังคงมีเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดอยู่ คือ ความคิดนึกถึงชาติกำเนิดของตน ความคิดนึกถึงชนบท และความคิดนึกอันเกี่ยวด้วยการจะไม่ให้ผู้อื่นดูหมิ่น ภิกษุผู้มีสัญชาติเป็นคนฉลาด ย่อมละย่อมบรรเทาเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดแห่งใจของตนนั้นเสีย ทำให้สิ้นไปทำให้ไม่มีเหลือ อาจารย์คาดเดาว่า ทำไมถึงกลายเป็นเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดอันนี้มันสะท้อนถึงความรู้สึกว่า ตัวตนของตนไปแล้ว นึกถึงชาติกำเนิดของตัวเอง นึกถึงนะการที่ไม่อยากให้ผู้อื่นดูหมิ่น การนึกถึงชนบท ก็เลยมองว่าอันนี้ก็ลึกเข้ามาอีกเป็นเรื่องของตัวตนละ เป็นอัตตาของเราแล้ว จากนั้นทำอย่างไรอีกเมื่อละเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดได้เด็ดขาดแล้วทำให้สิ้นไปแล้ว ก็ยังคงมีธรรมวิตกเหลืออยู่ นั่นเป็นสมาธิที่ยังไม่สงบ ยังไม่ประณีต ยังไม่ถึงความสงบระงับ ยังไม่ถึงความเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ต้องใช้ความเพียรข่มห้ามไว้ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง ดังนั้น อาตมาเคยบอกอยู่ว่าเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาไม่ต้องหยิบอะไรขึ้นมาพิจารณา เพราะในพระสูตรนี้พระองค์ก็ตรัสเอาไว้ เห็นไหมว่าธรรมวิตกคือการคิดนึกหรือการตรีตรึกไปในธรรม สมาธิอันนี้ยังไม่สงบ นะยังไม่ประณีต ยังต้องใช้ความเพียรข่มห้ามไว้อยู่ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เวลานั่งสมาธิก็ต้อง ทำสมาธิจริงๆ อย่าไปเอาอะไรมาฟังแล้วก็อย่าเพิ่งไปพิจารณาใคร่ครวญอะไร ยังไม่ถึงความเป็นธรรมเอกผุดขึ้นด้วยนะเราก็ต้องจำตรงนี้ อย่างไรอีกพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมีอยู่ ในสมัยที่จิตตั้งอยู่ด้วยดีสงบระงับอยู่ด้วยดีในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเป็นสมาธิอยู่ สมัยนั้นนั่นเป็นสมาธิอันสงบประณีตถึงความสงบระงับ ถึงความเป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่ต้องใช้ความเพียรข่มห้ามไว้ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง และภิกษุนั้นจะโน้มน้อมจิตไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองใดๆในธรรมนั้นๆเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ ถ้าภิกษุหวังว่าเราพึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการคือ คนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝาทะลุกำแพงทะลุภูเขาไปได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินเหมือนไปในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำน้ำไม่แยกออกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดังนี้ ในธรรมนั้นๆเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่ อายตนะยังมีอยู่ เราย้อนกลับขึ้นไปก่อนหน้านี้ นะพระองค์ก็ตรัสว่าการที่เรายังมีธรรมวิตกคือความคิดตรีตรึกในธรรม สมาธินั้นยังไม่สงบยังไม่ประณีตยังไม่ถึงความสงบระงับ และยังไม่ถึงความเป็นธรรมเอกผุดขึ้น แต่ก็มีว่า ยังมีสมัยที่จิตเราตั้งมั่นอยู่ได้ดีสงบระงับอยู่ได้ เป็นธรรมเอกผุดขึ้นเป็นสมาธิ ไม่ต้องใช้ความเพียรข่มห้ามไว้ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง เมื่อจิตเราเป็นอย่างนี้ได้ เราจะโน้มน้อมจิตไปเพื่อ ทำให้แจ้ง ในเรื่องใด นะตามที่สามารถปัญญาทำให้แจ้งได้ เราก็จะบรรลุสิ่งนั้นได้ โดยในขณะที่อายตนะยังมีอยู่นั่นหมายความว่า เรายังไม่ตาย นะร่างกายเรายังอยู่ครบ แต่เราจะสามารถทำได้ อย่างเช่นเรื่องของอิทธิวิธีนะจะเหาะเหินเดินอากาศ ดำดินนะเดินบนน้ำ หรือแม้แต่กระทั่งเอากายนี้ไปปรากฏที่พรหมโลกก็ได้ สามารถทำได้ หรือ ถ้าภิกษุนั้นหวังว่าเราพึงได้ยินเสียงสองชนิด คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งอยู่ในที่ไกลและในที่ใกล้ด้วยทิพยโสตอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตของมนุษย์ดังนี้ ในธรรมนั้นๆเธอก็จักถึงความสามารถทำได้ จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมี อยากมีหูทิพย์ได้ยินเสียงนะที่เป็นของเทวดาหรือเสียงของมนุษย์ ไม่ว่าอยู่ไกลหรือใกล้ ก็สามารถทำได้ หรือ ถ้าภิกษุนั้นหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วยใจ ในธรรมนั้นๆเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ ดังนั้นอยากรู้วาระจิตผู้อื่นเราก็สามารถทำได้ รายละเอียดก็มีนะพอดีอาตมาไม่ได้อ่าน เช่นจิตมีราคะก็รู้จิตปราศจากราคะก็รู้ จิตมีโทสะก็รู้จิตปราศจากโทสะก็รู้ จิตมีโมหะก็รู้ปราศจากโมหะก็รู้ จิตหดหู่ก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้ จิตถึงความเป็นใหญ่ก็รู้ จิตไม่ถึงความเป็นใหญ่ก็รู้ จิตเป็นสมาธิก็รู้จิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ จิตหลุดพ้นก็รู้จิตไม่หลุดพ้นก็รู้ เราสามารถรู้ วาระจิตของผู้อื่นได้ขนาดนี้ หรือ ถ้าภิกษุนั้นหวังว่าเราพึงระลึก ชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือ ระลึกได้1บ้าง2บ้าง3บ้าง4บ้าง5บ้าง10บ้าง20บ้าง30บ้าง40บ้าง50บ้าง100บ้าง1,000บ้างแสนบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตกัปและวิวัตกัปเป็นอันมากบ้างว่า ในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขและทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ภพนั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขและทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ เราพึงระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยประการอย่างนี้ดังนี้ ในธรรมนั้นๆ เธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ อยากระลึกชาติเก่าๆได้ตั้งแต่ชาติเดียวจนไปถึงแสนชาติ หรือระลึกได้เป็นกัปก็สามารถทำได้ว่า ชื่ออะไร นามสกุลอะไรผิวพรรณเป็นอย่างไรอาหารการกินเป็นอย่างไร ได้สุขหรือทุกข์เป็นอย่างไรอายุไขมีเท่าไหร่ ตายจากตรงนั้นแล้วไปเกิดที่ใหม่ ในที่ใหม่นั้น ชื่ออะไรนามสกุลอะไรผิวพรรณอย่างไรมีอาหารอย่างไร สุขทุกข์แค่ไหน อายุมีเท่าไหร่ รู้ได้หมด และตายจากตรงนั้นแล้วมาเกิดณที่ตรงนี้ รู้ได้หมด ก็แค่เนี่ยทำให้มันได้ เริ่มจากละเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบคือกายวาจาใจที่ทุจริต ละเครื่องเศร้าหมองอย่างกลางก็คือความคิดนึก ในทางกาม ในทางพยาบาทในทางเบียด ส่วนเรื่องเครื่องเศร้าหมองอย่างละเอียดก็คือการ คิดนึกถึงชาติกำเนิดการคิดนึกในการที่จะไม่ให้ผู้อื่นเขาดูหมิ่น มันคืออัตตามันคือมานะนั่นเอง แล้วก็ต้อง ไม่มีธรรมวิตกเพราะการมีธรรมวิตกแสดงว่าจิตยังไม่ตั้งมั่นด้วยดี ก็ต้องหยุดธรรมวิตกให้ได้และก็พยายามทำจิตให้ตั้งมั่นให้เป็นสมาธิ เมื่อจิตเราตั้งมั่นเป็นสมาธิได้อยากจะน้อมจิตไปเพื่อสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปได้ และยังมีอีกว่าถ้าภิกษุนั้นหวังว่า เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติเลวประณีต มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ในธรรมนั้นๆเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมี จริงๆตรงนี้มีรายละเอียดนะพวกเราไปอ่านดูได้ หรือไม่อ่านเราก็ตรงนี้เราก็พอเข้าใจได้แล้วว่า รู้เลยว่าสัตว์เป็นไปตามกรรม ทำชั่วแล้วแบบนี้ตายแล้วจะไปรับทุกโทษภัยแบบไหน ทำดีแบบนี้ตายไปจะไปเสวยสุขแบบไหนเราก็รู้ได้ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ หรืออันสุดท้าย ถ้าภิกษุนั้นหวังว่าเราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ดังนี้ ในธรรมนั้นๆเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ หรือ อยากสิ้นอาสวะอยากเป็นพระอรหันต์เราก็สามารถทำได้อีก เห็นไหมว่าการที่เรามาทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธินั้น ประโยชน์ที่เราจะได้รับ สูงสุดก็คือได้นิพพานได้ความเป็นพระอรหันต์ หรือใครอยากจะพิสูจน์ ในบางเรื่อง เรื่องของอิทธิวิธีก็สามารถทำได้ แต่ต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นให้ดีให้ได้ นะก็น้อมจิตไปนะเดี๋ยวมันก็ได้มา แต่ก็ให้ระลึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเกิดได้เป็นของเสื่อมได้ แล้วก็ต้องวางอนิจจังด้วย เพราะมันไม่มีใครมาสอบทานให้กับเราว่าสิ่งที่เราเข้าไปรู้ไปเห็น เป็นสิ่งที่เรารู้จริงหรือเราคิดไปเองเราปรุงแต่งไปเอง สิ่งเหล่านี้เป็นของใช้นะมันเอาไว้แค่ใช้แต่ไม่ได้เอาไว้ยึดมั่นถือมั่น เพราะขนาดธรรมเองพระศาสดาก็ยังตรัสว่าเราสุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยวางเมื่อเราไปถึงที่หมาย จะกล่าวไปยายถึงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม และพวกนี้เป็นของเกิดได้เสื่อมได้หมายความว่าบทมันจะมาก็มานะถึงเวลามันก็เสื่อม อย่าไป จริงจังกับมันมาก นะใครทำได้ก็ถือว่านะได้ของเล่น ใครทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทุกข์อะไร เพราะสิ่งที่เป็นอิทธิวิธีพวกนี้ความรู้เห็นพิเศษพวกนี้ ยังไม่สามารถพาเราหลุดพ้นจากสังสารวัฏไปได้แค่ เราสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่ อายตนะยังมีอยู่เราก็ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นให้เรารู้จักเครื่องเศร้าหมองนะของจิตอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดและก็ละให้ได้ และเราก็จะได้ตระหนักถึง ธรรมวิตกคือการคิดติตึกการคิดนึกไปในธรรมว่า ถ้าเราประสงค์จะทำสมาธิเราก็ต้องแยกการคิดนึกในธรรมออกจากกัน เพราะพระศาสดาตรัสเองว่าการคิดนึกในธรรมนั้นเป็นสมาธิที่ยังไม่สงบ ยังไม่ประณีต นะยังต้องใช้ความเพียรข่มห้ามไว้ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง ยังไม่ถึงความเป็นธรรมเอกผุดขึ้นดังนั้นเราก็ต้องพยายาม นั่งสมาธิก็คือสมาธิจริงๆอย่าเพิ่งไปใคร่ครวญอะไรอย่าเพิ่งไปพิจารณาอะไร พอแค่เราทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เดี๋ยวสิ่งทั้งปวงก็ปรากฏตามที่เป็นจริงได้เอง หรือถ้าเราอยากจะใคร่ครวญธรรมอยากจะคิดติดตึกไปในธรรมแล้วก็ต้องแยก อย่าเอาเวลานั่งสมาธิมาคิด ก็คือแค่นั้น นะการใคร่ครวญธรรมพิจารณาธรรมเป็นสิ่งที่ดีเพราะก็เป็นไปเพื่อ หลุดพ้นเหมือนกันแต่ต้องแยก เวลาให้ถูกต้อง ทำสมาธิก็ส่วนทำสมาธิแต่จะคิดตริตรึกใคร่ครวญธรรมก็อีกส่วนหนึ่งนะไม่เอามาปนกัน